มา ทำไข่ฝอยก่อนเพื่อจะเอาไปโรยหน้าข้าวคลุกกะปิกาผัดหมี่กาอย่างต้นตีไข่
พอหรือยังเนี่ยพี่
ต้นคนมาเฮ้ อ่ะที่ยืนมาถูกลาย เอามาใส่เลยใส่กำเกิงเนอ
กำเกิงกะนี่มันใส่รวดเดียวเลยอ่ะ
อ่ะ พี่ใส่คนเดียวก็ได้ ใส่รวดเดียวมันก็จะหนาไปกับต้น
กระทะนี่ต้องฮ้อนขนาดนี้กันเลยเนี่ย
กระทะต้องหอน นี่ถ้าใส่รวดเดียวมันจะหนาไป
อ๋อ เหมือนกับผัดไทยห่อไข่ไปเนี่ยยังได้
ประมาณเนี้ย เนี่ยกะ เราก็เร่งไฟอย่างน้อยถ้ามันร่อนแล้วเราก็ได้อย่าเดี๋ยวมันก็จะร่อนละอย่าร่อนแล้วเราก็เก็บ ก็เดี๋ยวเราก็ อย่า หาอันก่อน หาในกระทะสวยก่อน
อืม เออ
อ่ะไข่อยู่ในกระทะ
จ่างสปะแหละ
ก็เชฟหลอต้นจ้างสปะกะมันไปเป็นเชฟได้ไง
อีเท่าผัดไทยใส่นี่เป็นว่าห่อไข่
กันนี้กระทะมันบ่ถูกลายมือบ่หลาย เพราะมันเจ้าห้องครัวเฮา อ่ะ อันนี้ไข่ฝอยแล้วก็เร่งไฟเลยปุ๊บอย่า เรียบร้อยเอาจานมาใส่ก็ได้ มาใส่ที่เขียง
ได้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ อย่าก็เดี๋ยวเขาก็ไปหั่นแล้วเขาก็ทำกระทะต่อไปอย่ากะ
รวดเดียวมันมาเป็นแฮนกับพี่ว่าได
เฮ้ยก็มันแผ่นหนามันใหญ่แล้วมันจะบ่ฝอยนะครับ ถูกก็ครับ ใส่มาใส่มันสักกึ่งแค่ตัว
นี่กะ
ป้ออย่าฮะ อย่ากะ อันมันบอกเป็นแผ่นมันจะหนา อย่า มันก็จะบ
อ๋อ
กินแล้วมันบ่นุ่ม
เอาไข่ฝอยเอาใส่ข้าวคลุกกะปิได้เนาะเอาใส่
ข้าวคลุกกะปิผัดหมี่ผัดซีอิ๊วกะเดี๋ยวพี่สาวสองพันจะผัดซีอิ๊วน้องกินนี่ ถ้ามีเวลาเนี้ยมาได้นะต้น อย่า
น้ำมันต้องใส่หนักเนาะ
นักมาได้นักมันจะเป็นฟูไปเหีย
อืม
เรียบร้อยอย่า อาจารย์มาอย่า ก็เดี๋ยวเขาก็ม้วนๆแล้วก็ไปหั่นอย่า ถ้าน้ำมันนักแล้วมันเกินก็มันจะไหลไปตัวกระทะอย่างเงี้ย มันจะแบบเป็นแผ่นเนี่ยแก นี่ใส่ไป ปุ๊บ เนี่ย ถ้าน้ำมันนักมันก็จะไหลไปตัวมันก็จะแบบเป็นแผ่น แก๊สดับใส่ไฟให้มันน้อยอย่า อันนี้ทำไข่ฝอยก็เดี๋ยวจะแปลงข้าวคลุกกะปิก็ได้
<coughs>
ผัดไทยก็ได้ผัดหมี่ก็ได้ ผัดซีอิ๊วก็ได้แต่ผัดซีอิ๊วเขานิยมเอาใส่ลงไปตัวผัดไทยนิยมเอาใส่ตัวแต่นี้เอาไว้แต่งหน้าอีกอะ อันนี้บอกเป็นแผ่นละ โอเค แล้วเราก็เอาไป แล้วเราก็เอานี่ไปอย่าเดี๋ยวเอาไปม้วนแล้วเราก็หั่นอย่า
เพิ่นเอาเพิ่นพอหน่อย
ก็ มา ก็ได้ไข่ฮะเดี๋ยวเอาไป ฝอยๆนะเจ้า นะ
แล้วก็ทำเมนูอย่างเอาผัดหมี่ต่อไป
อันนี้จะผัดหมี่มาผัดหมี่เลยมันยากแล้ว โอเค
เอาอย่างก่อน
ผัดหมี่นี่มัน จริงๆต้องผัดให้หอม อันนี้จะเอาหมี่แบบเมืองๆเนอะพี่สาว2000จะใส่เต้าเจี้ยวเห็นน้อย คือข้าวหมี่มันหอม คนเมืองเนาะอยากจะ เรียบร้อยกระเด็นกะเสื้อใส่ส้มใส่เสื้อขาวเห็น
ก่อนนะ
มา หอมหอม ใส่น้ำตาลทรายไปใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่าถ้ามันบหวานมันบล้ำ มันจะว่าปี้มักหวานนะโอเค มา ขอน้ำหน่อยน้ำมีไหน น้ำเหมือนแม่เอาน้ำไปไว้ไหนเนี่ย นะ นี่กระเทียมนี่พี่สาว2000เจียวแล้วเอาใส่เลยมาเอาน้ำเข้าใส่ไปนิดนึงทำอันเส้นหมี่มันจะบนุ่ม
เอาอย่าง
แหมนิดนึง
เอาก่อน
แหมหน่อย โอเค ขอซีอิ๊วดำหน่อย ซีอิ๊วดำหม่อหมี นี่ นี่ ใส่นักกับมาลำเนาะเอาใส่ให้มันเป็นสีทองอย่ากะ เอามีใส่ไปเดือดแล้ว ใส่ไปเลย ถ้ามันนุ่มถ้าเอาไปพัดเลยน้ำมันมันมาได้ เนี่ยหั่นต่อ นะ เรียบร้อย กระเด็นกะ
เดนเซอร์ค่ะ
ต้นมาใส่เสื้อ นี่ ให้เส้นหมี่มันนิ่มเดี๋ยวกะให้เส้นหมี่มันนุ่มก่อนต้น
แล้วต้นหอมก็พี่ อ๋อไม่ได้กินจานสองจาน
เพราะกระเด็นกะมันปุ๊ลงใส่ไข่ใส่ยำแล้ว ก็จะใส่ถั่วงอกตัวกันได้นะ ถั่วงอกโรยน้อยมันจะน่ากิน
อ่ะ
พอน้ำแถมเส้นหมี่มาได้เตื้อ ไฟมันแรง น้ำร้อนมาก็ได้ โอเคเส้นหมี่มันนุ่มใส่น้ำไป
พอหรือยัง
เดี๋ยวก่อนก้าใจเย็น
ต้นหอมมาใส่เมื่อไหร่อ่ะ
แต่ก็เรื่องของกากมันสีหมี่มันนุ่มแต่ต้นแล้วมากินแล้วมันจะยึกยักยึกยักอยาก เอาเส้นหมี่นุ่มๆก่อน ก็ใส่กับน้ำตาลกับเต้าเจี้ยวก็ชูรสก็ต้องใส่กินนักบดี
อืม
มันจะมี เนี่ยเส้นหมี่มันเป็นหัวมัน
แล้วไข่ที่จะต้นหั่นไข่แล้วนะ
ต้องกระหั่นไข่ฝอยเลย เอาถั่วงอกใส่นิดนึง ให้มันน่ากิน เพราะมันเขียวๆแดงๆถ้ามีพริกหนุ่มนะต้น นะต้นใส่พริกหนุ่มตัวได้นะ ผัดหมี่ผีบ้าเจ้า ผัดหมี่ผีบ้าใส่ไปเลย ใส่สปะมีอย่างใส่อันนั้น เอาไปกินกับส้มตำก็ได้นะ
จะตำส้ม
พี่สาวของวันยุกนะ โอ้ บ่ได้ เดี๋ยวก่อน นี่ เค็มเหลือนี่บ่ได้นะ มันเป็นความเค็มของเต้าเจี้ยว มา
เอาอย่างไข่
ไข่ฝอย แล้วก็เอาเหลือไว้หน่อย โอ้ มาฝอยตะไดต้นน่ะ เดี๋ยวไว้แต่งหน้า อย่ากะ อย่า ลำละ อย่า โอเค อาจารย์มา ที่มีพริกหนุ่มสีแดง อย่ากะ แครอทอย่างก็ได้ แต่หมีหมดเลยละ โอเค ผัดผีบ้าเจ้า ผัดไปเลยเจ้า แล้วละเจ้า อ่ะ ไปกินด้วยกันเจ้า ผัดหมี่ผีบ้า เดี๋ยวอาจารย์มา ต้นอาจารย์มา อันนี้มันจะรายการสอนทำกับข้าวเนอะ จานใหญ่มาเลยกับพูนๆ แล้วแต่งสวยๆ อย่า สีขาว อย่า เพราะว่าป้อจายมันถูกจ้างตักอย่างเนาะ มันการกระเทยเฒ่านี่หมดเนาะ อ่ะ ใครโทรมาหมด ผมสั้นกับผมยาว
ข้อความ
ผมสั้นกับผมยาว โทรมานะ
หูดีนะ
ติ้ง ติ้ง ติ้งน่ะ มัน
ขนาดพัดล่มๆ ไม่ได้ยินเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวเราก็แลกพัดว่าใครจะกิน อาจารย์แบ่งเอาอย่าง เนี่ย ถ้าบางคนผัดแบบใส่น้ำเนี่ย บะหมี่ เส้นหมี่มันนุ่ม มันจะเหนียวนึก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 อย่างกะ เส้นหมี่มันนุ่ม มันจะคบกับแตก
ตะกี้ก็ตำส้มเนาะ
เอา เดี๋ยวเราไปกินก็ตำส้มได้ กินก็อย่าง
ตำลาว
โอเค เหมือนที่วางต้นกำ เรียบร้อย เอาเกาไข่โรยหน้า ล้างกระทะก่อนนะ เผื่อที่ไว้ทำเมนูต่อไปจะได้เหมือนเลย
ครับ
ฮะ น่ากินก่อ
ผัดหมี่ ผัดหมี่ครับ
เอาไปใกล้ๆ กล้องอาจารย์ บะเละบะเละนะเจ้า โอนเคน โอนเคน
กินประมาณสี่ห้าคน
โอนเคน วันนี้หลานลูกเมืองป๊าวมา หลานน้อยมา พี่สาวสองพันใจดี โอเค ไป เดี๋ยวไปตำส้มนะเจ้า ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า โอ้ สวัสดีเจ้าว่ะ มากินด้วยกันนะเจ้า ไป